แล้วก็แน่นอนนะคะ จริงแล้วเนี่ยส่วนท้องถิ่นเนี่ยส่วนของนายกอบจเองเนี่ยเป็นหน่วยปฏิบัติงาน เขาต้องปฏิบัติงานจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ดี เอ็น เอ ของพรรคเพื่อไทยตรวจสอบมาอย่างดีว่าคนนี้ใช่แน่ บ่ขี้ตัว บ่ขี้ค้าน ทำงานหนักเหลือเกิน ขอเลือกเบอร์แปดวันที่หนึ่งได้บ่ วันที่หนึ่งเบอร์อะไร เบอร์อะไร อย่าลืมกันเด้อ ก็ต้องขอฝากนะคะ เบอร์แปดไว้ในอ้อมใจของพี่น้องชาวนครพนมด้วย และรับรองนะคะว่าอย่างที่พูดเลยว่านโยบายดีๆของท้องถิ่นนะ ที่คนนครพนมแท้ๆเนี่ยรู้ปัญหาของพี่น้องนครพนมดี เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาได้แน่นอน แล้วเดี๋ยวดิฉันจะแอบหลังไมค์ในหน้าที่หัวหน้าพรรคนะคะ แอบตรวจการบ้านว่าเขาทำการบ้านส่งพี่น้องหรือเปล่า วันนี้นะมาถึงเนี่ยพูดอะไรไม่ได้มาก โดนรอจับผิด โดนให้จะเข้าผิดกฎข้อนั้นข้อนี้ นักร้องเสียงดีเยอะเหลือเกินนะรอจะฟ้อง แต่ว่าเมื่อกี้เดินเข้ามานะ แอบมีชาวบ้านกระซิบว่าคอยกดไลค์ให้ในโซเชียลทุกๆวัน ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีอย่างมากนะคะ ให้ทำงานต่อสู้ทุกๆวันนะคะ ก็วันนี้มาเนี่ยจริงๆมาช่วยหาเสียงเนี่ยมาเป็นข้ออ้างนะ จริงๆมาเอาแรงกำลังใจจากพี่น้องชาวนครพนมนะ ขอกำลังใจหน่อยได้เปล่า ขอบคุณมากๆนะคะ ก็จะตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ในทุกๆส่วนที่ได้รับนะคะ ก็ขอให้ถือโอกาสนี้นะคะ สวัสดีปีปีใหม่พี่น้องชาวนครพนมนะคะ ปีนี้เป็นปีแห่งโอกาสแน่นอน ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เลือกเบอร์แปดค่ะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีนโยบายดีๆดูแลอยู่แล้ว ก็ขอให้รวยรวยรวยทั่วหน้าค่ะ